สวัสดีค่ะก็พบกับซีอีกแล้วนะคะในซีมิน Channel ค่ะวันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ในช่วงซีมินขอรีวิวนะคะ วันนี้ซีจะมารีวิวอาหารเสริมนะคะ ที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตาแบบ packaging ในเซเว่นอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าแบรนด์นี้นะคะที่ซีจะมารีวิวเป็นแบรนด์ที่อยู่มาในเซเว่นกว่า 7 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าขายดีด้วยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอะไรไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ Glutamax อันนี้นะคะ แล้วก็เป็น Vida Collagen C&E นะคะ 2 ตัวนี้นะคะซีจะมารีวิว 2 ตัวนี้ให้ทุกๆคนดูนะคะ ว่าเป็นยังไงดีหรือเปล่านะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะซีขอบอกก่อนเลยนะว่าที่ซีลองทานอาหารเสริมอันนี้นะคะ เพราะว่าซีจะไปเที่ยวทะเลเนาะแล้วก็ซีก็อยากบำรุงผิว อยากให้แบบผิวมีความสวยเนียนให้มันแบบดูดีแบบไปอวดผิวที่ทะเลอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้ป้องกันผิวจากแสงแดดนะคะ แล้วก็กลับมาได้แบบ ผิวได้ไม่ค่อยคล้ำเท่าไหร่นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเยอะเนาะก็เลยเลือกลองทานอาหารเสริมอันนี้นะคะ ก็คือ2ตัวนี้นะคะที่ซีบอกไปข้างต้นนะคะ อันนี้ซีไปเจอที่ 7-Eleven นะคะ อันนี้นะคะที่ซีเลือกกินเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่ขายดีในเซเว่นแล้วก็ซีก็เคยเห็นบ่อยมากๆนะคะ แบบเห็นทั้งรีวิวแล้วก็แบบเห็นในเซเว่นบ่อยมาก แล้วก็เป็นสินค้าขายดีกว่า 7 ปีด้วยนะคะ ก็เลยเอ้ยอยากลองนะ ก็เลยลองนะคะ ทุกคนก็ผลลัพธ์ถือว่าโอเคเลยนะทุกคนเดี๋ยวซีจะมาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ทุกคนซีก็ทานอาหารเสริมตัวนี้มาเกือบ2อาทิตย์แล้วนะคะ ก็มี ผลการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ส่วนตัวนะซีรู้สึกว่ามันมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็พวกรูขุมขนอะมันเล็กลงนะคะ แล้วก็พวกสิวผดเล็กๆอะก็ไม่ค่อยมีนะคะ ทุกคนคือมันลดลง คือตอนแรกซีก็ไม่คิดว่ามันจะลดลงจริงๆ แต่พอแบบเอารูปมาเทียบอะ รู้สึกเลยว่า มันรูขุมขนเล็กลงนะคะ แล้วก็แบบพวกสิวผดเงี้ยลดลงด้วยซีก็ไม่รู้ว่า2ตัวไหนอะ มันช่วยนะ แต่ซีคิดว่าพอซีลองกิน2ตัวนี้พร้อมกันอะมันน่าจะแบบช่วยให้ผลลัพธ์ออกมาดียิ่งขึ้นอะด้วยการที่เรากิน2อย่างพร้อมกันนะคะ แล้วเนี่ยทุกคนที่ซีอะเก็บซองทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าซีกลัวทุกคนแบบไม่เชื่อว่าซีกินจริงๆนะ คือซีอยากเอามาโชว์มากเลยเนี่ยซีแบบ เก็บซองไว้ให้ทุกคนดูเลยนะคะเนี่ยว่าแบบซีกินจริงๆนะทุกคน แบบอันเนี้ยอุ้ย เนี่ยเห็นปะ กินจริงๆนะคะ แล้วก็มีที่แบบทิ้งไปแล้วด้วยนะคะอันนี้ก็คือเอาที่เก็บได้นะคะ แล้วก็ทุกคนกินจริงๆจะหมดแล้วนะคะ ถึงกับต้องไปซื้อตุนกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นอีกซอง อันนี้นะคะเป็นซองใหญ่ 30 เม็ดนะ ก็สามารถซื้อที่ได้ที่วัตสันนะคะ อันนี้ซีก็ชอบก็เลยซื้อมาเลยนะคะ ซองใหญ่เอาไว้แบบกินเลยยาวๆนะคะ เดี๋ยวซีจะมารีวิว2ตัวนี้เต็มๆให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าซีกินยังไงแล้วก็ตัวไหนช่วยอะไรค่ะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะที่ซีจะมารีวิวนะคะ ก็คืออันนี้นะคะเป็น Vida Collagen C and E นะคะ ก็คือเป็นวิตามิน E แล้วก็วิตามิน C นะคะ ตัวนี้นะคะที่จะกินตอนเย็นเนาะก็คือก่อนขึ้นบ้านนะคะจะดื่มคอลลาเจนตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือง่ายมากทุกคนฉีกซองลงน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ แล้วก็คนๆคือ คอลลาเจนนี้ค่อนข้างละลายได้เร็วนะคะ แล้วก็ซีก็จะใส่น้ำแข็งนะคะ เพื่อความสดชื่นนะคะ คือรสชาติอ่ะมันโอเคเลยทุกคนไม่ได้กินยากนะคะ แล้วก็รสชาติมีความเป็นแบบผลไม้นะคะ กินแป๊บเดียวก็คือแบบ ชื่นใจนะคะ แบบยิ่งใส่น้ำแข็งก็คือฟินมาก Vida Collagen อันนี้นะคะซีกิน1ซองต่อวันนะคะ หรือใครอยากเห็นผลเร็วๆก็สามารถกิน2ซองต่อวันได้นะคะ1วันตอนเช้าแล้วก็1วันตอนเย็นค่ะ เรามาพูดถึงสรรพคุณของ Vida Collagen C&E ตัวนี้กันนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวนะคะ ช่วยทำให้ผิวแข็งแรงอิ่มน้ำนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะมี SOD นะคะที่เป็นเอนไซม์ที่จะช่วยการยับยั้งต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ไม่ให้เกิดริ้วรอย ไม่ให้เกิดความหมองคล้ำต่างๆนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากวิตามินซีหลายอย่างเลยนะคะ ทุกคนมีสารสกัดจากส้มสีแดง สารสกัดจาก acerola cherry นะคะ มีสารสกัดจากทับทิมด้วยนะคะทุกคน และสารสกัดพวกนี้นะคะ จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ จะช่วยเรื่องป้องกัน UV จากแสงแดดนะคะ ใครนะคะที่ต้องออกแดดบ่อยๆ คืออันเนี้ย ควรกินมากๆนะคะ คือมันจะช่วยไม่ให้แบบผิวเราแบบ เสื่อมโทรม แล้วก็มีวิตามินมากกว่า 11 ชนิดนะคะ ทุกคนก็คือ ครบมากนะคะ ทุกคนใครอยากเนียนใสก็คือลองกินตัวนี้ได้นะคะ Vida Collagen C&E นะคะ นอกจากจะดีแล้วนะคะ ทุกคนยังหาซื้อง่ายด้วยนะคะ อย่างที่ซีบอกไปนะคะ ก็คือหาซื้อได้ที่เซเว่นเลยนะคะ ที่เซเว่นจะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะคะ จะเป็นคอลลาเจนแบบ2ซองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะมีแบบ7ซองนะคะ สามารถซื้อได้ที่วัตสันหรือว่าตามห้างทั่วไปเลยนะคะ2ซองนี้นะคะ ราคา59บาทนะคะ แต่ส่วน7ซองอันนี้ราคา399บาทนะคะ คือหาซื้อง่ายมากๆทุกคนลองไปดูนะคะ คือซีเชื่อได้เลยว่าทุกเซเว่นทุกสาขามีแน่นอนนะทุกคนใครอยากลองกินสามารถ ลองแบบ2ซองก่อนก็ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดใครแบบเอ้ย ลองแล้วชอบเนี้ยก็ไปซื้อกล่องใหญ่ได้นะคะ ที่แบบตามวัตสันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมีหมดเลยนะทุกคน นี่ ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ จะไปรีวิวตัว Glutamax นะคะ และนี่นะคะทุกคนก็คือ Glutamax นะคะ จากแบรนด์ Vida นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกลูต้านะคะที่ทุกคนเห็นกันนะคะ แบบเชื่อได้เลยทุกคนน่าจะเคยเห็นในเซเว่นนะคะเนี่ยซีเห็นบ่อยมากนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องการบำรุงผิวนะคะ ให้ผิวเรามีความกระจ่างใสมีความขาวมากขึ้นนะเพราะว่าตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากผลไม้หลายชนิดเลยนะคะ เช่นมะเขือเทศนะคะ ที่จะทำให้เรามีเลือดฝาดตรงแก้มนะคะ มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะส้มมี Acerola Cherry นะคะ และที่สำคัญนะคะ มี zinc ด้วยนะคะ ทุกคนที่จะช่วยเรื่องสิวเรื่องการอักเสบของสิวนะก็จะช่วยได้มากๆเลยนะคะ แล้วหลังจากที่ซีกินแล้วอย่างที่ซีบอกไปนะคะ ก็คือสิวอะไรเงี้ยอักเสบไม่ค่อยมีเลยนะคะ จะมีคือแบบมีขึ้นน้อยมาก แล้วก็พวกผดเงี้ยก็คือน้อยลงเยอะมาก ตอนนี้นะคะซีทานแบบสูตรเร่งรัดนะคะซีกิน2เม็ดก่อนนอนทุกคืนเลยนะคะ หรือว่าใครอยาก กินปกติก็วันละเม็ดก็ได้นะคะ แต่นี้ซีแบบเร่งรัดนะคะ อยากสวยก่อนไปทะเลนะคะ ก็เลยแบบกิน2เม็ดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Glutamax นะคะ ทุกคนหาซื้อได้ที่เซเว่นแล้วก็ในห้างสรรพสินค้าทั่วไปวัตสันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเซเว่นจะอยู่ในราคาซองละ 99 บาทนะคะ มี 7 เม็ดนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นซองใหญ่นะคะ ขนาด 30 เม็ดนะคะอันนี้ที่หาซื้อได้วัตสันนะราคา 399 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็คือจะบอกว่าคุ้มมากกินได้ทั้งเดือนเลยนะคะ และนี่นะคะก็คืออาหารเสริมทั้ง2ตัวนะคะ ที่ซีกินแล้วเห็นผลนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อมาแบ่งปันเพื่อนๆ แล้วซีนะคะก็จะมาสรุปกันให้ฟังนะคะว่า2ตัวนี้แตกต่างกันยังไงนะคะ ตัว Vida Collagen C&E นะคะ ตัวนี้นะคะจะเน้นเรื่องการบำรุงผิวแล้วก็ช่วยป้องกันผิวจากแสงแดด UV ต่างๆนะคะ ส่วน Glutamax นะคะจะช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใสแล้วก็ช่วยเรื่องสิวนะคะทุกคน และถ้าทุกคนนะคะกิน2ตัวนี้พร้อมกันนะคะ คือมันจะดีมากๆทุกคนเพราะว่าอีกตัวหนึ่งช่วยป้องกันอีกตัวหนึ่งช่วยบำรุงอะคือมันจะทำงานด้วยกันดีมากๆนะ แล้วคือซีอ่ะกินแล้วมันเห็นผลแบบสิวลด แล้วก็แบบผิวเนียนขึ้น รู้สึกแบบรูขุมขนกระชับขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะมาบอกต่อความสวยให้ทุกคนนะคะ แล้วก็จะแอบบอกทุกคนด้วยนะคะ คือปกตินะคะซีไม่ค่อยกินอาหารเสริมเลยนะคะ เพราะว่าซีเป็นคนขี้เกียจกินยานะคะ ขี้เกียจแบบว่ากินทุกวันก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย แต่คือด้วยความที่เป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็จะไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ย จะแบบไปอวดผิวที่ทะเลสวยๆนะคะ ก็เลยแบบ อ่ะสักหน่อยละกันนะคะ ก็เลยลอง2ตัวนี้นะคะ แล้วก็พอลองแล้วเห็นผล นะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อทุกๆคนนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนะคะที่ซีกินแล้วรู้สึกว่าการขับถ่ายดีขึ้นด้วย ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า แต่ว่าซีแบบเข้าห้องน้ำทุกวันเลยหลังจากที่ซีกิน2ตัวนี้มานะคะ ใครนะคะที่อยากดูแลตัวเองทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะซีขอแนะนำ2ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือคอลลาเจนแล้วก็ Glutamax นะคะ จากแบรนด์ Vida นะคะ แบรนด์ Vida นะคะ เป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือนะคะ มีอยู่มานานกว่า 7 ปีแล้วนะทุกคน ใครที่กังวลเรื่องแบบเฮ้ยมันอันตรายหรือเปล่าแบบนี้นะคะ คือไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าแบรนด์ Vida นะคะ ได้รับอย.อย่างถูกต้อง แล้วก็อีกอย่างหาซื้อง่ายมากนะคะ ทุกคน ใครที่สนใจก็สามารถไปดูได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะซีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ